สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรื่องของเรื่องเลยนะคะ เรื่องของเรื่องเลยนะคะ ขอตีโรงเรียนจารานิดนึง คือโรงเรียนแต่งตัวยังไงก็แย่ แต่ก่อนฉันไม่เคยเข้าใจความความรู้สึกนี้ จนน้องฉันจากเรียนนวลดิตนะคะ ก็คือว่าบทความอาจจะไม่แน่นอนนะคะ เพราะว่าที่มาอาจจะไม่ใช่มาจากตัวบุคคลเอง ถ้าไม่ได้มาจากปากของของคุณโอชัยเองก็ไม่ทราบว่ามาจากไม่ทราบว่าเรียนที่ไหนถูกปะคะ แต่ถ้าเป็นนวลนรดิตจริงคือน้องแถวบ้านนะคะ ตัดผมเท่าติ่งหูมาตลอดเลย เรียนดีมาตลอดนวลนรดิตต้องเป็นเด็กเรียนดี ไม่ได้อยู่ห้องดีมาแต่แต่จัดว่าเรียนดีเกรดเฉลี่ยดี ดันไปเข้านวลนรดิตเพราะแกจะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย เสียเลย แกเสียเลยเพราะว่าแม่แกทำอยู่ทำอยู่ธนบุรี ทุบแม่งเลยแกไปร้านอาหารเลยเหี้ยบันไลเลยเหี้ยนั่นน่ะแม่งบอกให้มีคนนินทาไม่ฟังอันนี้นินทาแม่กูเองอันนินทาบอกว่าแม่งรวยจนทำอพาร์ตเมนต์ได้อะแบบปวดพวกพวกแบบว่าอาบอบนวดซ่องอะไรแบบเนี้ยธนบุรีอะธนบุรีพลาซ่าไอ้ตรงนั้นอะตรงนี้ทุบไปร้านอาหารแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเออมีไปรษณีย์มาส่งนะคะไปรษณีย์ซึ่งไปรษณีย์ร้อนนะเหนื่อยด้วย แต่ทำไมถึงมีคนอยากทำเพราะว่าเพราะว่าพอไปทำบริษัทเอกชนแล้วอะการศึกษาไม่สูงมากไม่หรอกคือไปทำบริษัทก็ใช่มีส่วนบ้างไอ้แบบว่าการแบบว่าเอ้ยพอไปทำเอกชนแล้วไม่ดีไง ไม่มีสวัสดิการไม่มีที่พักไม่มีนู่นไม่มีนี่อยากจะมาเข้ารัฐบาลไง แล้วทีนี้แกก็จำใจต้องเหนื่อยต้องร้อนก็มีไงคนที่เหนื่อยที่ร้อนกูเข้าใจไงแม่กูก็ร้อนไงนั่นดินี่กูเลยต้องหางานที่เงินเดือนมากกว่าพวกมึงเอ้ยเดี๋ยว อันนี้ก็